สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 28 กันยายนนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด 1 คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สแนะนำนี่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่ระหว่างไลป์ซิกครับพบกับคลับบรูซนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 2:00 นนะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับว่าทำไมเลือกคู่นี้นะครับ เป็น ไลป์ซิกก่อนนะครับเจ้าบ้าน10 นัดหลังสุดนะครับมีสกอร์สูงแรกทั้งหมด8เกมครับมีแค่2เกมเท่านั้นครับที่เสมอ 0-0 เพื่อนๆสังเกตไหมครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะ ร้อนแรงนะครับค่อนข้างที่จะเป็นสกอร์สูงหมดนะครับไลป์ซิก เรามาดูกับบูธกันนะครับ นี่ครับ สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมด9เกมครับ9ใน10นะครับมีแค่เกมเดียวที่เสมอ 0-0 นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสกอร์สูงทั้งหมดนะครับสูงเต็มเกม ฟันธงครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สเลือกกด สูงแรกนะครับในราคา1ลูกนะครับ โอกาสครึ่งแรก มีประตูนี่เป็นไปได้มากครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่มี2เว็บนะครับ นี่ครับ แนะนำเลยครับ2เว็บนี้ครับ นี่ยูฟ่าโมฟันนะครับ เพราะอะไรครับยูฟ่านี่เขาจะปล่อยค่าน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นๆนะครับ นี่ลองสังเกตดูนะครับ ราคาน้ำแพงกว่าเว็บอื่นๆและอีกเว็บหนึ่งนะครับ ต้องนี่เลยครับคอเกมครับ นี่มีทุกอย่างครับ มีเกมอยู่นี้หมดทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อต นี่ครับไลฟ์สดคาสิโนครับ เกมไพ่ นี้หมดครับหวยรัฐบาลหวยปิงปองมีหมดครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ2เว็บนี้นะแอดไลน์หา Big Joss ครับ JOSS_88 ครับ หรือไม่ก็เข้ากลุ่ม Big Joss ก่อนนะครับนี่ครับกลุ่ม Big Joss ครับ มีการนำบอลสดนำบาร์นำทุกอย่างครับหวยเหยนำหมดนะครับ อยู่ในนี้หมดแล้วครับ เข้ากลุ่ม Big Joss เข้ากลุ่มฟรีนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม Big Joss นะครับแอดไลน์หา Big Joss ครับ นี่ครับไลน์ Big Joss JOSS_88 ครับไลน์ส่วนตัว Big Joss นะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ในกลุ่มมี ทั้งการวิเคราะห์บอล สดบอล VIP เทคนิคการเดินชิปบาคาร่ารูเล็ต หวยมีทุกอย่างครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ แอดไลน์หา Big Joss ครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Big Joss ด้วยนะครับสวัสดีครับ